ห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์
เก็บใจไว้ในรินชักคงไม่เจอแล้วรักแท้ เบื่อกับความปรวนแปร มันไม่แค่และไม่หวัง มันเหมือนคนชินชา ไม่มองไม่ฟัง และแล้วก็มีเธอเดินเข้ามา เข้ามาคนในรินชักที่ปิดตายเพราะรักเรา ให้อภัยใจเมาเมา มาแบ่งเบาที่ฉันลา มาสนใจใยดี คนที่ไม่มีค่า ให้รู้ว่าตัวเองยังสำคัญ เก่งมาจากไหน ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เพลอยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีอีกหรือ รักแท้ที่เคยสอหามานาน วันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ เมื่อเธอรู้ว่าฉันรัก ก็อย่าทำให้ฉันหลง บอกมาเลยตามตรง นี่เรื่องจริงหรือฉันเพ้อ ตอนนี้ยังพอทำใจ ถ้าสิ่งที่ได้เจอ คือฝันคือละเมอและไม่จริง วันนี้ฉันรักเธอคือเรื่องจริง
เชิญค่ะ
เลยน้องทัพทิม นั่งห่างพี่หน่อย น้องก้าวมานั่งตรงนี้
สุดที่รักป๋าเขา
นั่น
นี่ต้องบอกว่าวันวานยังหวานอยู่ของเรานะคะ ขอต้อนรับนักแสดงทุกคนจากละครคู่แค้นแสนรักนะคะ
ครับ
วันนี้มาย้อนวันวานกับเราเพียบเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้นักแสดงเยอะนะฮะ
ค่ะ มาทั้งเรื่อง
เยอะ
แม้กำลังสนุกกันเลยค่ะคุณผู้ชม นี่ก็ยังเหลือนักแสดงจากละครคู่แค้นแสนรักมาร่วมเมาส์กับเราอีกเพียบเลย แต่ว่าเวลาของเราในคืนนี้หมดลงซะแล้วสิคะ ต้องขอยกยอดความสนุกสนานที่เหลือไปไว้ในวันศุกร์หน้า แต่ละคนจะเมาส์มอยสนุกสนานขนาดไหน เรามีตัวอย่างมาให้ชมเรียกน้ำย่อยกันก่อน ศุกร์หน้าห้ามพลาดนะคะสำหรับคืนนี้สวัสดีค่ะ
เขาชอบสาวอยู่คนนึง แต่ว่าปัจจุบันยังไม่กล้าจีบเลย
เดี๋ยวดูอาการดูอาการเฮ้ยชอบสาวอยู่คนนึง ยังติดต่ออยู่เหรอ
ติดต่อ
แต่ไม่วาดรูปแล้ว
ไม่วาดรูปแล้วเขาไปมีแฟนแล้วค่ะ อ้าว
หมั่นไส้มากเลยเนี่ยอะไรกันเนี่ยมีแฟนกันทุกคนเหรอ
เอาอย่างนั้นล่ะ
น้องจะเป็นลม เป็นไรน้อง พัดพัดสิพัดพัดสิพัดพัด
ผมก็ถามทัพทิมเหมือนกันนะครับว่าทัพทิมเป็นลมอะไรครับใช่ลมที่พัดพาเธอมาหาฉัน
มันใช่เวลา
เมื่อไหร่เราจะเล่นด้วยกันเนี่ย
โอ้จริงเนาะ เรื่องส่วนตัวกัน
กับพี่ดาเหรอเล่นไปเลยเป็นแม่
นี่เขารุ่นเดียวกันนี่รุ่นเดียวกันเราให้ทำให้ดู
เอามา
ทำง่ายๆก็ได้ทำรูปหัวใจให้พี่อย่าให้แตกนะ
ได้
เดี๋ยว
โอ้ยเรียกไม่เรียก ไงล่ะ
พอพุ่มกับบอกเดี๋ยวอ้ำหอมแก้มนะหอมจริงนะ ยังไง
ก้าวรู้สึกไง
ยังไง
เอาแล้ว
เอาแล้ว
อะไรมาเนี่ยคิดนะ
นี่ถ้าเกิดมีพินเบิร์นอะไรจะโทรไป
มาเลยก็ได้ครับ
ชีวิต
ต้นไม้ที่โดนแบบเขียวแล้วรดน้ำนะ
พูดจะเห็นภาพเลยนะว่า
เด็กที่ทำสวนเนี่ย
โพลิพัทจัดให้